สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อีกแล้วค่ะพี่น้อง มือดีแต่แต่มีของดีพี่น้องของดีของดี นี่ ปูดองจ้ะปูดอง อร่อยแซ่บนัวพี่น้องปูดองนี่เด้อพี่น้องเด้อเจ้านี่เด้อโทรไปสั่งกันโลดพี่น้องโทรไปสั่งกับเพื่อนคันอยู่สิงคโปร์นี่ต้องมาสั่งกับเบนพี่น้องโทรมาสั่งกับเบนหรือสิ ทักมาทาง Facebook เบนก็ได้หรือสิทางไลน์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่สิงคโปร์เป็นเจ้าเดียวที่เอามาขายเจ้าเดียวเจ้าแรกเจ้าบุกเบิกพี่น้อง พร้อมสิกระจายขายในสิงคโปร์พี่น้อง ขอการันตีว่าแซ่บพี่น้องแม่เบี้ยเบนให้ผ่านเบนอุดรให้ผ่านเด้อจ้าพุ่นน่ะเต็มบ่ได้น้อยเด้นี่พี่น้องเพิ่นใส่มาเต็มกระปุกเลย รับประกันแล้วก็รับประกันความแซ่บพร้อมพี่น้อง นี่พี่น้อง ของดีจ้า ส่วนมันปูต้อง สิ้นเดือนเด้อพี่น้องเด้อประมาณฮอดสิงคโปร์ประมาณวันที่10พี่น้อง เพราะว่าเอามารอบแรกนี่เอามาทดลองกินเบิงแซ่บผ่านค่ะให้ผ่านเป็นสั่งมาใหม่อีก30กระปุก สิมาฮอดประมาณวันที่10พี่น้อง มันปูก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บให้ผ่านทั้งสองอย่างเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ากำลังตำอันทั่วนี่พี่น้องเป็นเสียวใส่ตำบักทั่ว เสร็จแล้วเข้าไปกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะเต้นตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อสั่งเด้อพี่น้องเด้อสั่งกันเข้าไปจ้าแซ่บคนไทยอุดหนุนคนไทยพี่น้องเราปูเพิ่นเฮ็ดสะอาดบ่มีกินบ่มีหยังพร้อมแซ่บค่ะแซ่บ เสื้อไม่เยเบนพี่น้องไม่เยเบนให้ผ่านค่ะพุ่นน่ะปูได้หลายๆเต็มกระปุกพี่น้องโอเคมาตับอันจวดๆกันน้ำพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งไข่เต็มท้องเลยพี่น้องโอ้บ่เป็นไข่แหมมันเต็มแหมพี่น้องเบิ่งดู มันเป็นไตเป็นเบ้าบ่เป็นไตเป็นว่าผ่านบ่เอ้ยมันเป็น ตาแซ่บคักตาแซ่บแน่เบิ่งดูเหลืองอ้อยห้อยอลามเนื้องามๆพี่น้อง นี่จ้ะจกไม่เบิ่งก่อนเด้อกินผู้เดียวอย่าเพิ่งรังเกียจกันเด้อพี่น้องกินผู้เดียวดอกอันนี้นะ คุณน่ะไข่เพิ่นไหมเออ มันเพิ่นไหมโอ้ยติดเว้าตะไคร่ไข่นะคุณน่ะ โอ้ยปูเขาเจ้าเลี้ยงได้มาตรฐานอะไรพี่น้อง นี่แหละปูเลี้ยงได้มาตรฐานคักพี่น้อง บัดนี้กระปุกหนึงก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้องเต็มพุ่นเด้ เซาะใส่ย้อนอันนั้นมันย้อนแสงบ่พี่น้องบ่ย้อนดอกเนาะเออเนี่ยเห็นบ่ เว้าเองเออเองกูโอ้ย นี่พี่น้อง ปุกหนึงได้หลายได้ปูตัวใหญ่งามพร้อม นี่ไปตับจวดจวดกันหิวข้าวพี่น้องนี่นี่มารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสะออนปูสะออนสะออน ยังได้ดีโอเคโอเคพี่น้องเด้อเดี๋ยวตับก่อนปั้นจวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมากินตำบักทั่ว กินตำบักทั่วแซ่บๆก็ไม่ยีเป็นอุดรพากินพาเที่ยวพี่น้อง โอ้ยปูแม่มันปูเต็มยากยากยากพี่น้องเอ้ย โอ้ยจากบักม่วงบักแตงเนาะพี่น้องเนาะโอ้โอ้ไข่โอ้ว่าเป็นไข่แม่มันแม่โอ้ยว่าผิดอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ มาใส่ตำบักถั่วมีพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้เด้อพี่น้อง ปูดองอันนี้ แม่นสิโควิดก็สั่งมากินได้พี่น้อง เพราะว่าราคาบ่แพงแหม แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล มันแซ่บพร้อมไหมพี่น้อง ที่สำคัญแซ่บพร้อม แซ่บสะอาดพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่เบนสิเป็นคนกินของ พวกของดิบจั่งซี้ คันมีกลิ่นสิกินบ่ได้พี่น้อง บ่ได้อวยเพิ่นเด้อนี่พี่น้อง เว้าเรื่องจริง คันบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บ บ่ต้องไปอวยเพิ่นพี่น้อง คันมันบ่แซ่บเฮาก็บอกเพิ่นว่าบ่แซ่บ เพิ่นสิได้พัฒนาฝีมือเพิ่นไปเรื่อยๆ อันนี้มันแซ่บ เพิ่นบ่ต้องพัฒนาแล้ว มันอยู่โตไปแล้วนะพี่น้อง นี่พี่น้อง สะออนหลาย จุ่มหมูครัวกัน แซ่บพี่น้อง มาตำให้เห็นไหม แซ่บ อยู่เมืองไทยสั่งอยู่กับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทร บอกแล้วก็มันไล่แตกพี่น้อง มันแซ่บแหน่ ซิมคำเดียวแซ่บคัก อยู่เมืองไทยสั่งกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์นี้เด้อ ตามที่เบนให้ไปเลย อยู่สิงคโปร์สั่งกับเบนพี่น้อง เบนอุดรพากินพาเที่ยวนะ ประเทศสิงคโปร์ คอนเฟิร์มพี่น้อง การันตีว่าแซ่บ ถ้าบ่แซ่บซื้อไปแล้ว กรุณาส่งข้อความมาบอก คอมเมนต์มาบอก โทรมาบอกก็ได้ หรือสิมาบ้านก็ได้พี่น้อง มาเอาเงินคืนไปเลย ปูก็มาคืนให้เบนพร้อมเลยพี่น้องเด้อ มาเอาเงินคืนไปเลย เบนสิให้เท่าโตเลย โอเคแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บเด้อพี่น้อง สั่งได้เลยจ้ะ สั่ง สั่ง สั่งพี่น้อง คนไทยอุดหนุนคนไทยพี่น้องนี่จ้ะ เบอร์โทร สั่งเลยพี่น้อง มื้อนี้กินตำบักถั่วแซ่บๆก่อน มื้ออื่นสิพาไปหากินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาชมรับชมคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณที่ไว้ใจเบนอุดรพากินพาเที่ยว ที่สั่งของเข้ามากัน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า